โอ้โห <laughs> ไม่เกลือ วันนี้ไม่เกลือเฉยเลยฮะ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits อีกแล้วนะฮะ วันนี้เปิดมาได้ผลดีนะฮะ ได้ผลระดับล้านครั้งแรกนะครับในการสุ่ม โอเค วันนี้ครับเราอยู่กับผล love love นะครับ แล้วก็เราจะมาล่าคาเวนดิชด้วยผล love นะฮะ ผมเห็นมันเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ ก็เลยจับคู่มันด้วยกันซะเลย แต่ก่อนอื่นนะครับต้องมาจัดการกับโดฟามิงโกกันก่อนเลย โอเคสำหรับในคลิปนี้เหมือนเดิมเลยครับ ฝากกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop สำหรับผลเริ่มๆนะครับได้รับการ rework มาด้วยนะครับตอนวาเลนไทน์บอกเลยโคตรดีอ่ะนะครับอัปเดตมาดีมากเพราะว่าสามารถขี่นกได้ด้วยโอเค skill แรกนะครับเป็นการยิง heart shot นะครับนี่โคตรเท่เลยนึกว่าเซเลอร์มูนแล้วก็ mastery นะครับใช้ทั้งหมดโอ้โห200เลยเยอะกว่าผลแม็กมากับผลสั่นซะอีกนี่แน่เราจะมาลองสู้ดูนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะเลือดมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหเลือดจะไม่ลดเลยนี่หว่านี่แน่ โอ้โหแรงแรงแรงไม่รู้ว่าผมจะสามารถสู้กับคาเวดิสคนเดียวได้หรือเปล่านะครับลืมบอกไปวันนี้มาคนเดียวนะฮะรู้สึกว่าเวลาโดน skill ของผลเลิฟๆทำเห็นตรงตัวปะถ้าเป็นคนโดนนะครับคนมันจะติดสถานะที่เรียกได้ว่าเป็นสถานะป่วนนั่นแหละนะฮะเพื่อทำให้หน้าจอตึกตักตึกตักจะได้อยู่ไอตัวนี้ก็มี2ร่างนะครับไอคาเวดิสก็มี2ร่างเรียบร้อยครับผมได้ skill ใหม่มานะครับเป็น skill X นั่นเอง Cupid Zone นะครับแล้วก็จะได้ skill บินเลยนะครับ Flamingo Ride นะครับเป็นการขี่นกฟลามิงโก้นั่นแหละนะฮะโอเคมากันแล้วสวัสดีพี่เดี๋ยวนี้เจอกันบ่อยนะเจอกันแทบทุกคลิปเลยเนี่ยนี่แน่ damage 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 แรง damage แรง เหมือนว่าคนที่โดนในวงนั้นนะครับจะโดนสถานะ stun นิดนึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าติดสถานะตึกตักตึกตักแน่นอนนะครับแบบนั้น <laughs> นี่แน่ผมว่าผมต่อยสดๆดีกว่า <laughs> ผมต่อยดีกว่า skill รู้สึก skill น้อยเกินไปนะครับสู้ยากนิดนึงนี่แน่ <laughs> drop โยรุจิ๋วมา drop มาอ๋อคนละตัวไอตัวนี้ตัวปลอมต่อยเลยต่อยเลยโอเคเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะชนะเขา cutscene นะครับเราตัดเลยเหลือแต่ดาบปักไว้ <laughs> ตอนนี้ครับเราก็ปลดล็อกโลก3เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปจัดการกับเจลมี่กันต่อเลยนะครับสวัสดีเจลบียิงตรงนี้ถึงปะโอ้โหไม่ถึงนะครับนึกว่าจะไกลกว่านี้นี่แน่เอ้ยโดนเข้าไปอุ้ยฟูมูลเกิดเฮ้ยเรือผีก็เกิดนี่แน่เรียบร้อยฮะโอ้โหขาหนึ่ง mastery เอาไว้ทำไมอะพี่ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดการกับไดมอนด์กันต่อนะครับผมแล้วก็ไปจัดการฟูจิโทระจากนั้นเราก็บิดไปโลก3เลยยืดยิงเลยไม้ต่อยหน่อย <laughs> ขอต่อยหน่อย ขอต่อยเอาเลยนะครับเพราะว่า skill เราน่าจะนานนะครับถ้ารอ skill อย่างเดียว นี่เนี่ย หมัดมังกรนี่มันแรงจริงๆเลย ชึบ เรียบร้อยฮะปลดล็อก skill ใหม่เป็นการขี่ฟลามิงโก้แบบนี้นะครับซึ่งผลนี้มันดีตรงที่เราสามารถขี่ฟลามิงโก้แล้วก็ใช้ skill ได้ด้วยนะครับเห็นว่าโคตรดีแวะฟูจิโทระก่อนเผื่อได้ดาบนะครับเผื่อได้ดาบไม่เคย drop ดาบจากมันเลยนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เฮ้ย ไม่โดนหรอกน้อง <laughs> กระจอกกระจอกมากเลยนี่เนี่ย โอเคช้าเกินลงไปต่อยเอาก็ได้เว้ย โอ้แรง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 มาดิใครจะตายก่อนกันอุ้ยผมน่าจะตายก่อนทรงนี้ ตายปะไม่ตายนี่แน่แล้วก็ผลนี้นะครับมันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย ขโมยป้าเราจะขโมยมันกลับโลก3นะครับไปไม่ได้นี่หว่าโอเคไม่เป็นไรมาแล้วโลก3เราต้องเดินทางไปที่เกาะตรงนู้นนะครับคือปกติเขาต้องเดินทางไปที่เกาะเต่าใช่ไหมแล้วก็เข้าประตูมิตินะครับแต่ว่าเลเวลน้อยอย่างพวกเรานะครับต้องบินมาที่เกาะสตรีเพราะพวกเราต้องใช้ bug ในการเข้าไปนะครับแล้วก็ไปจัดการกับบอสนั่นเองบอกได้เลยว่าค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่าคุ้มค่าที่จะเข้าไปหรือเปล่าวะก่อนอื่นเลยต้องเอารหัสหลักของผมนะครับเข้ามาในเซิร์ฟวีด้วยเพราะต้องมาเสกบอสนะครับผมว่าฟาร์ม skill ด้วยดีกว่านะครับขอให้ได้สักอีก skill หนึ่งก็ยังดีนะครับเป็น skill C นั่นเองถ้าจะไม่ผิดนะครับ skill V จะเป็นการเสกเพื่อนออกมาแล้วก็เพื่อนก็จะใช้ดาบคาเวนดิสเหมือนกันนะครับผมก็อยากลองเอาเพื่อนนั้นนะไปตีกับคาเวนดิสดูนะครับว่าใครมันจะโหดกว่ากันแต่ก็น่าจะเป็นคาเวนดิสนะครับเพราะคาเวนดิสเป็นบอสนี่ respawn บอสครับ50 Robux นี่แน่เกิดยิงเลยไอตัวนี้ก็ใช้ผล love เหมือนกันนี่แต่เป็นผล love เวอร์ชันเก่านะครับฮ่าฮ่าไม่ได้อัปเดตแล้วสิ อุ้ยลืมเปลี่ยนหมัดเลยนี่หว่าเราตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนหมัดนะครับเดี๋ยวคอยบินกลับไปเปลี่ยนหมัดที่เกาะกลาง นี่แน่ ชึบชึบอุ้ยโอ้โหมันเตะเราโคตรแรงเลย จะไหวปะเนี่ยคนเดียวผมคิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับถ้านิดนึงเนี่ยจะยากไม่นิดนึงหรอกจริงๆก็ <laughs> น่าจะเยอะเลยถ้าเกิดว่าผมไม่สามารถสู้มันคนเดียวไหวนะครับไอตัวบอสตัวนั้นผมก็อาจจะให้น้องเข้ามาช่วยนะครับ จะได้ย่นระยะเวลาด้วยนะฮะ ไม่งั้นตีทั้งวันแน่นอนมันมี2ร่างอะนะครับสู้ค่อนข้างยากเลยนี่เนี่ยโอ้โหไอตัวนี้ผมยังสู้ไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ไอตัวนี้ตัวเดียวยังสู้ลำบากเลย บินก่อนบินก่อน โดนเข้าไป นี่แน่ โดนเน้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 น ต่อยหน้าให้ ต่อยหน้าให้แค่บอสตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมยังสู้โคตรยากเลย โอ้แรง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 จะว่าไป damage มันก็เบานิดนึงนะครับสำหรับผมคิดว่า damage มันก็ค่อนข้างเบาเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มี skill เยอะนะครับ damage ก็เลยเบาเนี่ย skill นี้ก็แค่ 2,400 เองนะครับไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วก็ skill นี้ก็ ถ้าเผารัวๆผมคิดว่า น่าจะได้ประมาณ 2-3 พันแหละต้องรอ skill C นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมตายมาใหม่ นี่เนี่ยกันแล้วกันแล้วกันแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว ยิงลงพื้นแบบนี้ โอเคเข้าไป 3,155 ได้ครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานอีก skill เดียวน่าจะตายนะครับ skill สุดท้ายละครั้งนี้นี่แน่เติมมาอย่างรอๆนะครับต้องนั่งฟาร์ม skill ก่อนนะฮะอย่างที่บอกเลยหลังจากที่เราไปตีบอสเลิฟๆมานะฮะโอ้โหรู้สึกว่าคนเดียวน่าจะยากเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปหาคนมาช่วยเราตีคาเวนดิชดีกว่าเพราะงั้นนะครับเดี๋ยวเราไปหาคนร่วมชะตากรรมของเราดีกว่านะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหมัดกันก่อนดีกว่าเพราะหมัดนี้ damage ถึงจะแรงอุ้ยหวัดดีหวัดดีสุดหล่อถึงหมัดนี้มันจะแรงนะครับแต่ว่าเราไม่มี skill นั่นเองนะครับผมโอเคหมัดเงือกมีปะวะ จะไม่ได้นะครับ โอเคหมัดเงือกมี skill อยู่แล้วหมัดสายฟ้าเรามีเป้าหมัดสายฟ้าก็น่าจะมีไอ้พวกนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเราใช้หมัดเงือกดีกว่านะครับเพราะว่าหมัดเงือกมันแรงนี่แพงด้วยนะครับของโลกหนึ่งจริงๆก็อยากใช้หมัดมังกรแหละแต่ว่าไม่มี skill นะครับเดี๋ยวเราไปรอคนเข้าเซิร์ฟมาช่วยเราดีกว่าครับเอาละครับในตอนนี้ก็ได้ผู้ร่วมชะตากรรมเข้ามาช่วยเราแล้วนะฮะนี่นะครับคือสิ่งที่เราต้อง bug นะจะเล่นแบบชาวบ้านชาวช่องเขาก็ลำบากนิดนึงนะฮะต้อง 1,900 ถ้าจะไม่ผิดนะครับถึงจะสามารถมาที่นี่ได้โอ้ตรงนี้นะครับมีที่ให้เรา bug ได้แบบง่ายๆเลยนี่หว่าถือว่าเป็นอะไรที่ดีนี่นะครับมันต้องเลเวล 1,950 นะครับถึงจะเข้าไปได้แต่ว่าเราก็เหลี่ยมอ่ะนี่นะฮะมาลุยกันนะครับสำหรับบอสตัวแรกผู้ร่วมชะตากรรมเข้ามาละ สแปมเลยนี่แน่ damage เข้าไปน้อยมากเลยเรา นี่แน่แล้วมันเงือก V1 นะครับก็แรงอยู่นะฮะไม่ได้แย่ นี่แน่ ยิงเข้าไป ล่างไหนละ มันจะล่าง2แล้วนะครับโอเคล่าง2เรียบร้อยละ นี่แน่เผาเลยไม่ค่อยจะโดน <laughs> ไม่ค่อยจะโดน skill นี้โดนบ่อยอยู่ รอ skill C นะครับมันอาจจะเป็นการ stun ด้วยสแปมจากระยะไกลฮะเข้าใกล้ไม่ได้จะตายเฮ้ยโอเคเรียบร้อยตัวแรกนะครับได้ skill มาละเดี๋ยวเราเสกบอสกันต่อเลยนะครับเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาได้ skill ใหม่มานะครับเป็น skill C วงนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนี่นะฮะอุ้ย 3,000 เลยแรงอยู่เหมือนมีคนจะตายฮะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ อุ้ย ตายปะเนี่ยไม่ตายนี่แน่รออีก50 mastery นะครับเราก็จะได้ skill ใหม่ละ ชาร์จละชาร์จละ ดูมันสอยเราโอเค อีกตัวหนึ่งนะครับยังไม่ drop นะฮะตีมา2ตัวละจริงๆเราเวลาในตอนนี้นะครับไปไล่ตีบอสเอามันน่าจะคุ้มกว่านะเพราะว่าเราเสกเอาครั้งละ50 Robux เลยแต่ไม่เป็นไรสำหรับผลนี้นะครับผมว่าไม่ได้แย่เลยนะในการเล่น สำหรับคนที่ไม่รู้จะเล่นผลอะไรนะครับเล่นผลนี้แหละนะบินแล้วก็ยิงได้ด้วยผมคิดว่าน่าจะฟาร์มได้อยู่นะทำไปเล่นไปขโมยมอนได้ด้วยนะครับไปเล่นกับเพื่อนก็ไปเกรียนเพื่อนเล่น นี่แน่ โดนเต็มๆเน้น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 ๆแล้วก็คลิปต่อไปนะครับอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับจนกว่า Blox Fruits จะอัปเดตอ่ะผมจะวนอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> ทุกคนบอกว่าคิดถึง Blox Fruits นะครับผมก็จะเล่น Blox Fruits วนอยู่อย่างนี้แหละ อาจจะมีสลับไปเกมอื่นบ้างนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเลยนะฮะไม่เป็นไรเราอยู่ในเกมนี้กันก่อนอยู่กับปัจจุบันไปก่อนนะครับ แต่เหมือนว่า Blox Fruits มันจะอยู่กับอดีตมานานแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วมัน <laughs> ไม่อัปเดตสักทีตัวที่3นะครับยังคงไม่ drop นะฮะสำหรับคาเวนดิสเดี๋ยวผมดูในตัวก่อนเผื่อมีแล้วโอเคไม่มีนะมาเสกอีกครับเป็นตัวที่4คลิปนี้จะตีไปทั้งหมดกี่ตัวครับมาลุ้นกันลุ้นสุดก็น่าจะ Robux นี่แหละจะหมดก่อนหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะหมดหรอกนะครับวันนี้เราสต็อกมาเยอะ skill X นะครับมันจะเป็นการยิงลูกศรนะจริงๆนะครับวืบนี่นะฮะเห็นปะแล้วก็จะระเบิดขึ้นข้างบนนะครับ ยืดนี่ ยังคงไม่ drop นะครับสำหรับตัวที่4มาต่อกันตัวที่5นะฮะปกติทุกคนนะครับตีไปกี่ตัวก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับผมเยอะสุดๆก็น่าจะประมาณ12ตัวมั้งจะไม่ผิด มันอยู่ที่ดวงของเราล้วนๆเลยนะครับ ตัวที่5นะครับกำลังจะตายลงไปแล้วมาดูกันว่าตัวที่5จะ drop หรือเปล่า drop ยาก drop เย็นตัวที่5ยังคงไม่ drop นะฮะเรามาต่อกันตัวที่6เลย6 5 30เราเสียไปทั้งหมด300 Robux แล้วนะครับ ตีเข้าไป ตีวนอยู่อย่างนี้แหละทั้งวันนะครับระหว่างของนะครับกับ Robux ของผมอะไรมันจะหมดก่อนกันมาดูนะฮะถ้าถามว่าทำไมไม่ไปเซิร์ฟหลักแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟหาก็คือช่วงนี้นะครับเหมือนว่ามันจะหาบอสยากมากเลยนะครับโปรเยอะมากขนาดกำจัดโปรไปแล้วแต่ผมยังคิดว่าโปรมันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ ยังเจอมาเลยเมื่อเช้านะครับถ้าไม่เจอมากับตัวนะครับผมคงไม่มานั่งเสกแบบนี้แน่นอน <laughs> สแปมไปครับผมอีกแค่3 mastery ก็จะ skill สุดท้ายละผมคิดว่า ตัวนี้ตายก็น่าจะได้เลยนะครับ น่าจะไม่ต้องไปตีบอสตัวอื่นแล้วมั้งเนี่ยสแปมมันอยู่ตัวเดียวนี่แหละทั้งวันนะเดี๋ยวให้น้องเขาจัดการเลยนะครับส่วนเราก็บินวนอย่างนี้แหละเป็นนกอีก่อยนะครับยิงเข้าไปอุ้ยไกลแล้วอีกทีเดียวเฮ้ย drop มาแล้วตัวที่6นะครับ drop มานี่นะครับใช้ทั้งหมด300 mastery นะฮะถามว่าเยอะไหมสำหรับผมเยอะครับผมว่าผมอยากลองฟาร์ม skill เดี๋ยวเราเอาสัก skill เดียวก็พอนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาเยอะมากเกินไปนะครับมันจะไม่ดีเนี่ยผมออกไม่ได้ด้วยน้องพี่ออกไม่ได้โอเคเราไปเจอกันที่เกาะกลางสวัสดีพ่อรูปหล่อนี่แน่ขโมยเดี๋ยวผมถามน้องมาดูนะครับว่ามีผลประตูปะหรือว่าจะให้เราขี่นกไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะแรกเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละนี่เอาไปด้วยทำไมวะเนี่ย <laughs> ทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรานะครับจะไปฟาร์ม skill mastery ของคาเวนดิสกันต่อนะครับหรือว่าคาเวนเดอร์นะครับเป็น skill แรกก็พอ skill Z แล้วก็มาลองใช้ skill V ของผล Love ด้วยนะครับผมยังไม่รู้ว่ามันจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีน้องสวัสดีเอ้ยไปไม่เต็มใจก็ยัดเยียดเดี๋ยวไปเกาะแรกกันเลยนะครับอันนี้ใช่เกาะแรกเปล่าวะน่าจะใช่น่าจะใช่โคตรช้าเลยผลบินอย่างช้าสมกับเป็นนกอีกอยจริงๆนะฮะมาถึงกันแล้วครับสำหรับบอสตัวแรกนะฮะเรามาลองใช้ skill V เลย ยิงอัดหน้านะครับจะสร้าง damage ด้วยแล้วก็นี่นะครับมอนจะออกมาแบบนี้จะเป็นเพื่อนของเรานะครับไปสู้ดิไปสู้มันลงไปสู้มันไม่ต้องขึ้นมาหาเราไปสู้มันอย่างนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเท่มากเท่มากอุ้ยลืมทำ damage ทำ damage ก่อน ทำ damage แป๊บ นี่เนี่ยฟันสดๆฟันสดๆไม่ใช่ว่ามอนของเรามันตีบอสตายแล้วได้พลังของผลปีศาจนะอุ้ยโอเคมันกลายเป็นเศษเลโก้ละเรียบร้อยนะครับตัวแรกแล้วก็ได้มาเป็นในเรื่องของนี่ด้วยนะครับหมวกนี้วิ่งไวครับจะทำให้เราวิ่งไว ถือว่าดีถือว่าดีได้มา97 mastery นะครับฟาร์มอีกแป๊บเดียวก็น่าจะได้ skill ครบละไปบิ๊กมัมเลยปะโอ้ยอะไรวะมือมันยืดขนาดนั้นวะเราไปต่อกันที่บอสตัวต่อไปกันเลยถึงมันจะบินช้านิดนึงก็เหอะนะฮะแต่ว่าดีกว่าเดินนะครับมาถึงกันแล้วฮะโอ้ damage มันแรงมากเลยนะนั่นน่ะโอ้ damage มันแรงกว่าเรามั้งนะแต่เหมือนมันจะตายแล้วนะฮะก็ได้อยู่นะครับถือว่าทำประโยชน์ได้อยู่ นี่เนี่ย พอแล้วมั้งนะครับเดี๋ยวเราใช้ดาบฟันเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่งได้ mastery มา123นะครับไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยเกาะต่อไปก็คือเกาะเต่านะครับเอ้ยไม่ไปเกาะเต่าดีกว่านะครับไปเกาะกริทีก่อนนะครับค่อยๆกระดึบไปทีละเกาะดีกว่าผมว่าน่าจะง่ายแล้วก็บอสตัวนี้นะครับจะ drop เป็นในเรื่องของสร้อยคอมันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้มานะครับจะเข้ากับ content เรามากเลยนะฮะก็คือวันนี้เราโหเรามาล่าแต่ของที่มันสวยงามแต่สร้อยคอเหมือนมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแดงๆน่ากลัวนะมันออกจะน่ากลัวนิดนึงนะฮะ ไปเลยเพื่อนไปตีมันเลย นี่เนี่ย โอเค damage แล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะงั้นฟันเลย นี่เนี่ยขอฟันหน่อยทีนึงทีนึงโอเคโดนทีนึงก็ยังดีนะฮะ ไม่โดนเลยเดี๋ยวเป็นเรื่องฟันยากฟันยากจังเลยดาบนี่มันเล่นยากอย่างมันทิ่มมั่วเลย ทิ่มมั่ว พอ เรียบร้อยฮะได้มาอยู่ที่138เดี๋ยวไปเกาะต่อไปกันเลยมันสามารถแบกพาได้ป่าวะไปครับไปเกาะเต่ากันโอเคเกาะบิ๊กมัมมันใกล้กว่านะครับเพราะว่าเกาะเต่ามันอยู่นู่นนะครับแล้วว่าเกาะบิ๊กมัมกับเกาะกิริทีมันอยู่ใกล้กันนะฮะเรามาเกาะบิ๊กมัมดีกว่าผมว่าบอสตัวเดียวนะครับน่าจะเพียงพอสำหรับการทำให้ mastery ครบ150แน่นอนผมเคยละบอสตัวนี้มัน drop mastery ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ตีไปน้องแบบนั้นแหละโอเคเราใช้ดาบตีเลยฮะตอนนี้ damage น่าจะพอละถ้าเกิดว่า drop ดาบตัวนี้มาด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับสำหรับการเสก6ตัวของเราอะนะเอาเลยพี่ฟรีค่ามาเลยฟรีโอเคครับได้ skill มาละคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วแหละนะฮะนี่นะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย skill แรกนะครับ โคตรเท่เลยแต่ไม่มี skill เพิ่มนะครับมีแค่ skill เดียวโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับการล่ากบดินด้วยผล Love Rework นะครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับ 1,000 ไลค์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนี่ยไปกันละบ๊ายบายครับผม